ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mario Motor นะครับผมรถสวยลำดับที่1ครับวันนี้พบกับม่อน Mario Motor อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับผมนะครับจะมีรถมาแนะนำคันหนึงครับที่จะไม่ค่อยได้เห็นในท้องตลาดสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเป็นรถที่เป็นครอบครัวแล้วก็ไซส์เล็กนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Suzuki นะครับผม APV นะครับเป็นเครื่อง 1.6 นะครับผม GLX นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะจดทะเบียนนะครับผมปี 2012 นะครับแต่ว่ารถเนี่ยเป็นปี 2011 นั่นเองครับซึ่งตัวนี้นะครับผมจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ผมสำหรับคันนี้นะครับอยากจะให้ดู detail แบบใกล้ๆกันเลยนะครับคันนี้เป็นสีเดิมนะครับผมจากโรงงานเลยนะครับผมสีนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับเป็นสีนะครับผมบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวข้างหน้านะครับเขาจะเหมือนเป็นหน้าตัดคล้ายๆรถตู้บ้านเราทั่วไปเลยนะครับแต่ก็จะมีในส่วนของตัวโค้งด้านข้างนะครับสองด้านเลยนะครับตัวโคมไฟนะครับผมไฟที่ให้มานะครับเป็นไฟ multi-reflector ครับมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟหรี่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ลงมานิดนึงนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวกระจังหน้าครับกระจังหน้าเนี่ยเขาจะตัดโครเมียม2เส้นนะครับมีสีดำคาดกลางแล้วโชว์เด่นเลยนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ตัว S ของ Suzuki นั่นเองนะครับผมช่องระบายอากาศนะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมให้รับลมด้านหน้าเข้ามาได้ดีนะครับเนื่องจากว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีหม้อน้ำนั่นเองครับ มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้นะครับตัวไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าดวงค่อนข้างใหญ่นะครับความเดิมของด้านแก้มนะครับตัวนี้จากที่ผมดูนะครับไม่มีรอยนะครับผมไม่มีรอยเลยนะครับมีไฟเลี้ยวติดมาให้นะครับผมกับด้านแก้มนะครับ ตรงล้อนะครับล้อเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับจะค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับตัวล้อเนี่ยเป็นล้ออลลอยนะครับผมสีเงินนะครับล้อเนี่ยเป็นขนาด14นิ้วนะครับก็จะเล็กนิดนึงนะครับแต่ว่ายางเขาเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นยาง195นั่นเองนะครับเอาละครับมาในส่วนของด้านบนขึ้นมานิดนึงนะครับตัวกระจกครับเป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้านะครับไม่มีคิ้วกันสาดมาให้นะครับตัวยางซิลิโคนนะครับรอบประตูนะครับอันนี้เนี่ยก็ยังแน่นหนึบดีกันเสียงได้ดีอยู่นะครับเพราะว่าจากที่ผมเคยลองไปขับดูแล้วเนี่ยถือว่าคันนี้นะครับผมตอบโจทย์จริงๆครับกระจกครับทุกบานนะครับผมตั้งแต่ด้านหน้านะครับจะไปถึงด้านหลังนะครับเป็นกระจกเดิมจากโรงงานทุกชิ้นเลยนะครับมาในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างครับผมด้านหลังสิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยนะครับผมตัวไฟเขาจะคาดจากด้านข้างครับโอ้ล้อมด้านข้างมาเลยนะครับผมตัวนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับแบ่ง layer ไฟชัดเจนครับไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟถอยนะครับ จะไม่ได้ติดในส่วนของตัวฝากระโปรงหลังนะครับ จะอยู่ด้านข้างของรถเลยครับตรงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวบานกระจกด้านหลังครับเหมือนที่ผมบอกเป็นบานกระจกเดิมๆนะครับตัวนี้ก็จะมีอธิปัตย์น้ำฝนด้านหลังมาให้นะครับ มีไล่ฝ้านะครับผมมีการตกแต่งนะครับ ในส่วนของตัวสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถนะครับ อันนี้นะครับ ลงมาด้านล่างนิดนึงครับ ที่จับนะครับผมหรือที่เปิดประตูด้านหลังนั่นเองครับ ตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะครับ เดี๋ยวให้ช่างกล้องนะครับผมแพนให้ดูเลยว่ามองเห็นหน้าผมขนาดไหน คือเงามากๆนะครับ อันนี้อ่ะเปิดมานะครับอ้าวด้านหลังนะครับ ด้านหลังถือว่ากว้างกว้างอยู่นะครับ มองลึกเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูว่ามันกว้างยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถนะครับผมแบบ 6 ที่นั่งนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอัดจริงๆนะครับจะได้ประมาณ 8 คนเลยนะครับ โอเค เราพับลงแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ช่างกล้องลงมาตามมาเลยนะครับ นี่ครับพับขึ้นไปแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ตัวนี้นะครับเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ ผมพวกกระเป๋าแบบนี้นะครับสามารถเพิ่มที่เก็บตรงนี้ได้ครับ ด้านหลังจะมีลำโพง มีที่เท้าแขนด้านข้างนะครับมี belt นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของพรม ที่รองนะครับ เป็นเหมือนยางรองพรมอีกทีหนึ่งด้วยนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปสู่ ด้านล่างนิดนึงนะครับผมนอกตัวรถก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวตัวด้านในเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะแพนให้ดูอีกทีนึงนะครับ ด้านล่างของตัวรถครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอย 2 ตัวนะครับ เซ็นเซอร์ถอย 2 ตัวนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้ผมลองและถอยมาเสียงดังชัดเจนนะครับผมใช้งานได้ทั้งซ้ายและขวาครับ มีในส่วนของ ตัวยางอะไหล่นะครับ ตัวนี้ยางอะไหล่ด้านล่างเลยนะครับ พอถ้าเราก้มลงไปดูนะครับ จะมียางอะไหล่นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวถังแก๊สนะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถังแก๊สมีคันนี้มีการติดแก๊สมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยผมจะพาไปดูในส่วนของตัวด้านในกันบ้างนะครับ เพราะว่าด้านในผมบอกได้เลยว่ากว้าง แล้วก็บอกเลยสายแคมปิ้งไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ ด้านประตูครับนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวมาด้านประตูนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นนะครับผมพรมนะครับเป็นพรมนะครับตัวนี้นะครับมีรอยผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยครับ กระจกนะครับผมเป็นแบบออโต้1บานนะครับผมมีการปรับนะครับผมตัวไฟฟ้านะครับผม3บานนะครับผมมีล็อกกระจกนะครับมีในส่วนของตัวปุ่มปรับกระจกนั่นเองนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีที่วางขวดน้ำนะครับ สัญลักษณ์บอกชัดเจนนะครับ มีที่วางของเล็กน้อยนะครับ ไม่ลึกจนเกินไปนะครับ ติดลำโพงมาให้ด้วยนะฮะ ตัวกุญแจรถนะครับผมก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ ก็คือรถเนี่ยเป็นรถประมาณ 10 ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวลองดูนะครับ หนึ่งทีครับ ติดเลยนะครับ พวงมาลัย power ครับตัวนี้ สวยงามนะครับเป็นหนังนะครับ มีรอยแตกเล็กน้อยครับก็ สภาพนะครับถ้าโดยรวมเนี่ยใช้งานได้อยู่นะครับด้านล่างไม่มีรอยแตกครับจะแตกด้านบนเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของตัวแสงแดดนะครับที่เข้ามานะครับแต่ว่าเราสามารถไปหุ้มตัวหนังได้หรือว่าตกแต่งเพิ่มได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับก็คือตัวแก๊สที่ผมบอกนั่นเองนะครับสามารถปรับนะครับผมเป็นแก๊สหรือน้ำมันก็ได้ตอนนี้ผมใช้เป็นในส่วนของตัวน้ำมันอยู่นะครับ เรากดไปมันก็จะเป็นแก๊สนั่นเองนะครับแต่ยังเพิ่งเปลี่ยนนะครับเพราะว่ายังกดเปลี่ยนไม่ได้เพราะผมยังไม่เติมแก๊ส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  นั่นเองครับตัวนี้เป็นในส่วนของตัวไฟสูงต่ำครับปรับระดับได้นะครับตัวนี้ มีช่องเก็บของทางด้านข้างนะครับสำหรับพวกเก็บแว่นนะครับเก็บกระเป๋าสตางค์นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของที่เปิดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูความเดิมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับในส่วนของตัวน็อตนะครับน็อตทางด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับ ยังไม่มีรอยขันนะครับดูได้เลยนะครับ นะครับ ไม่มีรอยนะครับ เดี๋ยวผมดึงให้ดูเลยนะครับอันนี้เม็ดอาร์คนะครับผมเม็ดอาร์ค เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับเม็ดอาร์คนะครับผมตรงนี้ไม่มีตัดต่อนะครับหรือไปเชื่อมมาอย่างแน่นอนครับเรียบเนียนสวยงามนะครับอันนี้ผมดึงให้ดูเลยเป็นไง สวยๆนะครับผมไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับเอาละเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับปิดประตูนิดนึง นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะดูฝั่งนี้ให้หมดก่อนนะครับฝั่งนี้นะครับผมพวงมาลัยอย่างที่บอกไปพวงมาลัย power ครับมี SRS airbag ให้นะครับเป็นคู่หน้าครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผม SRS airbag นะครับตัวนี้แล้วก็มีในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนะครับเอาละครับผมในส่วนของตัว SR back นะครับผมจะอยู่ทางด้านข้างอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ตัวในส่วนของคอนโซลครับคอนโซลค่อนข้างที่จะกว้างนะครับแล้วก็เป็นนะครับผมสีเทานะครับมีการตัดนะครับผมตัวสีเบจนะครับผมภายในตัวรถทั้งหมดเลยนะครับเป็นสีครีมนะครับตัดกับสีเทานั่นเองครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแว่นนิดนึงเนาะเพราะว่าอาจจะมองตัวสีไม่ชัดเจนจะได้บอกรายละเอียดให้ครบๆเลยนะครับ ตัวแอร์ครับตัวระบบแอร์เป็นแบบ manual นะครับปรับง่ายๆนะครับก็ มีในส่วนของตัวเครื่องเสียงก็เป็นวิทยุ CD MP3 ครับทั่วไปนะครับมีในส่วนของตัวที่จุดบุหรี่มาให้ด้วยเราสามารถต่อออกพวกกล้องนะครับผมกล้องหน้ากล้องหลังได้นั่นเองครับเพราะสมัยนี้เนี่ยเราก็ควรจะติดกล้องเอาไว้นะจะได้ปลอดภัยนั่นเองครับ เอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับให้ดูเลยตัวเบาะครับอันนี้นะครับผมเป็นที่รองแขนนะครับผมที่รองแขนเนาะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวสีน้ำตาลนะครับเป็นเบาะผ้านั่นเองนะครับเหมือนเป็นน่าจะเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่นะครับตัวนี้นะเป็นสีน้ำตาลนะครับอันนี้เนี่ยที่มันเป็นรอยดำๆนะครับผมต้องบอกลูกค้าก่อนว่ามันไม่ใช่ เป็นรอยคราบนะครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือนเวลาเราจับมันก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ ปรับระดับนะครับ ผมบนหัวได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยปรับไว้ประมาณนี้ก็ถือว่าพอดีแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่าด้านหลังเนี่ยเป็นยังไง เอาละครับ มาด้านหลังกันบ้างครับ ตัวด้านหลังเนี่ยเหมือนที่ผมบอกไปว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะกว้าง อย่างที่ผมบอกเลยต้นคลิปเลยว่ากว้างจริงๆครับ คันนี้ผมนั่งเนี่ยสูงประมาณ 180 เซนนะครับผมก็ถือว่านั่งสบายๆนะครับ เข่าไม่ติดนะครับ เหลือจริงๆบอกเลยว่าเหลือมากๆนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นแบบพับได้นะครับ ตัวนี้สามารถนั่งได้ 3 คนนะครับ แต่ว่าถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ย3คนก็ถือว่าอาจจะอึดอัดนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นเด็กนั่งตรงกลางก็นั่งได้นะครับ หรือว่าถ้าเราแบบไปครอบครัว 4-5 คนนะครับ มีในส่วนของที่พักแขนดึงออกมาใช้ได้เลยนะครับ สบายๆครับอ่ะ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวระบบแอร์ครับ ตัวระบบแอร์นะครับจะ เป็นแบบ manual มือหมุนครับ ปรับพัดลม 3 ระดับนั่นเองครับ ก็คือปิดนะครับเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับแอร์ผม test แล้วนะครับใช้ได้ทุกตัวนะครับผม 4 ตัวเลยนะครับ ตัวเบาะด้านหลังครับก็ สะอาดครับ แล้วก็ตัวปรับระดับเนี่ยผมปรับเซตอันนี้ไว้เพราะว่าผมมาลองนั่งแล้ว ผมเป็นคนตัวสูงด้านหลังเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างที่จะต่ำไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า สามารถปรับขึ้นได้นี่ผมปรับสูงมากเลยนะ จากที่ผมดูเดี๋ยวสูงมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าพิงสบายๆเลยนะครับ นั่งหลับได้เลยนะ อันนี้รถมันกว้างจริง เอาละครับผม เดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยจะไม่ได้อยู่ทางด้านหน้านะครับ จะอยู่เหมือนรถตู้เลยนะครับ ผมก็คือใต้นะครับผมของผู้โดยสารด้านข้างนั่นเองนะครับผมอ่ะก็คือเราเนี่ยจะต้องเปิดพรมตรงนี้ออกนะครับ เปิดพรมออกแล้วก็ปลดล็อก ตัวนี้จะมีล็อก2ตัวนะครับ แล้วเราก็แค่ยกขึ้นนะครับ ง่ายๆเลยอ่ะ นี่นะครับ ตัวเครื่องนะครับผมก็มีในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ครับโชว์นะครับผมตัวไฟสีเขียวแดงนะครับผมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าแบตเตอรี่นะครับอยู่ในสภาพปกตินะครับ แบตเต็มนั่นเองครับ ตัวเครื่องนะครับผม อันนี้ก็มีความร้อนเล็กน้อย แต่ว่าเราตอนที่เราอยู่ข้างบนเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเลยนะครับเพราะว่ามีทั้งพรมแล้วก็ทั้งตัวแผ่นกันร้อนเนี่ยกันเอาไว้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตดึงในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับ นะครับ ตัวน้ำมันเครื่อง รถผ่านมา 10 ปี เครื่องเป็นยังไงบ้าง ไม่มีควันนะครับ ไม่มีน้ำมันกระเด็นนะครับ ตัวนี้ เรามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้กับลูกค้านะครับผมตามระยะนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยสบายใจได้ครับ เอาละครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวด้านหน้านะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยลูกค้ามักจะงงว่าเอ้าแล้วด้านหน้าเนี่ยมันไว้อะไรไปดูกันเลยตามมาเลยตามมาเลยเอาละครับในส่วนของตัวด้านหน้านะครับเวลาเราเปิดขึ้นมานะครับจะขึ้นมีแค่นี้เลยนะครับเล็กๆน้อยๆแบบนี้เลยนะครับ มีในส่วนของนี่ตัวนี้ ล็อกไว้นะครับ เริ่มจากห้องเครื่องนะครับผมไม่มีอะไรเลยในเครื่องตรงนี้นะครับเป็นเพียงแค่อุปกรณ์พวกที่ใส่น้ำยานะครับผมตัว ABS นะครับผมจะอยู่ทางด้านล่างนะครับมีในส่วนของตัวน้ำมันเบรกนะครับผมมีในส่วนของตัวน้ำปัดน้ำฝนเติมตรงนี้นะครับกล่องฟิวนะครับผมต่างๆที่เป็นระบบไฟอยู่ตรงนี้ครับแม่แรงนะครับผมบล็อกนะครับผมการเปลี่ยนล้ออยู่ตรงนี้ครับนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวหล่อเย็นนะครับผมของหม้อน้ำนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับในนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเล็กน้อยมากๆนะครับอ่ะเริ่มจากความเดิมอ่ะ ในส่วนของตัวน็อตนะครับผมอันนี้นะครับผมเป็นน็อตเดิมจากโรงงานเลยนะครับไม่มีการไขนะครับปกติถ้ามีรอยการไขจะต้องมีนะครับผมเป็นริ้วๆเล็กๆตรงนี้นะครับอันนี้ไม่มีนะครับเอาละครับลงมาด้านคานนะครับตัวคานด้านข้างนะครับอันนี้นะครับยังใหม่ๆอยู่นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับเม็ดอาร์คนะครับผมยังอยู่เหมือนเดิมครับไม่มีรอยเชื่อมตรงไหนเลยนะครับดูได้เลยนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมนะครับก็คือรถเนี่ยไม่มีการชนหนักมาแน่นอนครับตัวนี้นะครับแผ่นเพจนะครับตัวนี้นะครับบอกได้ชัดเจนครับตัวเครื่อง G16A นะครับผมตัวนี้นะฮะ รอยน็อตครับด้านซ้ายนะครับตัวนี้ ไม่มีนะครับ ไม่มีการขยับแน่นอนครับถือว่าคันนี้นะครับผมสวยนะครับผมสภาพดีนะครับผมใช้งานได้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมทางร้านมาริโอนะครับผมเปิดราคานะครับอยู่เพียงแค่ 299,900 บาทเท่านั้นเองครับ ในการผ่อนนะครับผมทางร้านเรานะครับผมให้ลูกค้านะครับผ่อนเพียงประมาณนะครับผม 4,000 ถึง 5,000 บาทเท่านั้นเองครับและนะครับผมทางร้านเรานะครับผมถ้าเจอเครดิตลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมตัวนี้ปรึกษาเราได้ฟรีเลยนะครับหรือลูกค้าติดแบ็คลิสต์นะครับผมอยากจะออกรถนะครับผมก็สามารถออกได้เลยนะครับเพราะว่าทางร้านเรานะครับเซลล์ทุกคนนะครับผมช่วยทุกคันดันทุกเคสอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับ ผมม่อนมาริโอมอเตอร์นะครับผมกับรถ Suzuki APV นะครับผม 1.6 GLS คันนี้นะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Mario Motor ได้เลยครับสนใจโทรมาได้เลยครับตามเบอร์นี้เลยนี้เลยนี้เลย